สวัสดีคนดู ตั้งหนึ่งคนในตอนนี้นะคะ วันนี้มาดึกหน่อย เล่นเสร็จนอนเลย <laughs> วันนี้ เหมือนปกจะผิด เหมือนปกจะผิดนะ อุ๊ยไม่ใกล้ไป คือเล่นเองก็งงเองแล้วว่า EP ไหนกันวะ โกง EP นะฮะ ปกผิดอะช่างมันเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วค่อยแก้ ให้คนสงสัยเล่นๆไปก่อน วันนี้ยังไม่มีใครมาดูนะจ๊ะ เราก็ ไปกันก่อนดีกว่า ไปฮะ เอ้า เราลืมปิดไลฟ์ตัวเอง วันนี้ดึกแล้วอะเกรงว่าจะน่าจะไม่มีคนมาดู เดี๋ยวเราเล่นแล้วทุกคนมานั่งดูย้อนหลังกันได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้มีบัญชีโดเนทกันได้แล้วนะฮะ อุ๊ย คนมาดูแล้ว3คนเลยเหรอ มาไวกันเวอร์ อุ๊ย4แล้ว มาไวเวอร์ ไปกันจ้า วันนี้มาในธีมชิดอน เล่นเสร็จนอนเลย มาฮะ ชิบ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 เข้ามาใกล้นิดหน่อย โอเค ดูดีไม่มีอะไร <laughs> อะไรวะดูดีไม่มีอะไร หมายถึงพี่หรือว่าหมายถึงตัวอย่างฮอกอาย <laughs> เห็นคนกรีดกรานกันเยอะมากแต่ว่า พี่เองยังไม่ได้ดูเลยนะฮะเอาไว้ react พรุ่งนี้เช้าทีเดียว ด้วยความที่ปีนี้ดูหนัง มาเวลน้อยมากน้อยจนแบบไม่รู้จะน้อยยังไง ดูแต่ซีรีส์ วนไปนะฮะ อาจจะเป็นดิฉันคนเดียวที่ไม่ตื่นเต้นหรือเปล่า ตอนนี้เสียงโอเคใช่ไหมคะ โหลดนานมาก หิ่งห้อยอยู่นานๆเมื่อวานแบบแทบไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วก็ได้โดนลิขสิทธิ์ไปเต็มๆนะจ๊ะ โดนลิขสิทธิ์ไปเต็มข้อเลย ไม่ใช่ ที่คุณบอกว่าไม่มีคนเข้ามาดู stream เลยอ๋อ
Okay. Fine.
โอเคโอเคค่ะคุณวีระ
You were right.
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
What was that? Why do you make me repeat whenever I'm wrong? 'Cause it makes me feel better.
Make me feel better.
And 'cause it happens so rarely.
ฟาร์มของไปด้วยนะจ๊ะ มีอะไรปะ เดินเดินไปก่อนเผื่อมี เต็มอีก เรื่องนี้ไม่เคยอัพกระเป๋ากันบ้างไหมวะ ออกทางนั้นแล้วกัน ทางไหน This way นี่ทางไหน นี่เหรอ อ๋อเราเข้ามาทางนี้ อ้าวเฮีย เอาเอาเอา เอาเฮีย อะไรวะเนี่ย เอา เอา
I'm feeling now. All right.
อะไรเนี่ยอุ้ยจะจบแล้วนี่ ครับให้แล้วครับ
Come here, let me see you. You ready?
Wait, what are you doing? Wait, wait. Fuck, man!
You're fine. Get that little one.
เนี่ยตกใจอ่ะ มาถึงก็มาเจออะไรครับเนี่ยนึกว่าจะได้พักได้ผ่อนบ้าง
Oh, shit. One hell of a catch, huh?
อย่าบอกนะ มันจะเอาแอบบี้ไปกินอ่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ้าวแอบบี้มาเรือว่ะ งงไปหมดเดี๋ยวก็เล่นไปคนนั้นที่คนนี้ที่ งงไปหมดแล้วแม่ โอ้ย
Where did you go from here?
ไฮ
2425 Constance.
สวัสดีค่ะคุณชัวซอง
Yeah, that's gotta be it.
รักแอบบี้ขึ้นมาเยอะไหมฮะ เยอะมาก คือรู้สึกว่าแอบบี้คือนางเอกอะเอลลี่คือคนเอาแต่ใจคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็นางก็ยังไม่รู้เรื่องจริงๆนั่นแหละ เอาไปสิแม่เอ้ย
How would she get up to the street from here?
ก็เดินขึ้นไปไงลูก ไม่น่าจะไปในถ้ำหรือเปล่า อ่ะอ่ะมีของให้ครับหน่อยก็ยังดี อ่ะอาวุธเดิมๆเดิมไม่เปลี่ยน รู้ส่วนตัวเลยนะชอบอาวุธแอบบี้มากกว่าฉันบอกเธอแล้ว <laughs> โอ้จริงฉันรู้สึกว่าฉันรักแอบบี้ขึ้นมาเลยอะเธอฉันรู้สึกแบบเอลลี่คืออะไรอะ
This looks promising.
ไม่ชอบเลยอะคือแบบนะสวัสดีครับเมื่อวานไม่ได้ดูพี่เลยไม่เป็นไรครับมาดูพี่วันนี้พี่ก็ดีใจแล้วเอาไปทางไหนวะเนี่ย เอ้า ไปที่ใดไว้ ขึ้นทางนั้นหรือเปล่า มาค่อยๆไต่ขึ้นไป เออล่วงใสๆ เอาไปใหม่ไปใหม่ แล้วเธอห้ามลืมเรือที่อยู่ตรงหน้าเมนู ฉันเห็นเรือแล้ว แต่ฉันยังไม่รู้ว่ามันยังไง อ้าวผิดอันอีกแล้ว <laughs> รอบที่สาม ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเรือลำเดียวกับที่มันหนีออกมาหรือเปล่าเธอ ที่หนีออกมาจากอีหมู่บ้านว่าบอนะปะ Love you game Love you too Thank you for watching me นะคะ โหโคตรไทยเลยอะ Thank you for watching me เอาผิดอันอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ฉันรู้บอกคุณว่า ฉันรู้ฉันบอกคุณว่าจะรออยู่ที่นี่แต่มันไม่ปลอดภัยแล้ว พวกแรดเลอร์อยู่เต็มป่าไปหมด ฉันจะไม่ยอมเสี่ยงโดนจับอีกแล้ว ฉันจะไปรอคุณที่ที่ฉันเคยเล่ามุกปิงปองให้คุณฟัง ฉันคิดถึงเสียงหัวเราะของคุณเหลือเกิน หวังว่าคุณจะปลอดภัยนะจ๊ะ ไหนทำอะไรได้บ้าง เอา ปาดโท โอ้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  แสดงว่ามีอยู่ตรงนั้น ถ้ากลับมาแล้วช่วยกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ กลับมาแล้วเนาะ กดหนึ่งให้หน่อยตอนนี้เหมือนไม่มีใครดูอยู่เลยอะ เหมือนไปแล้วปะ ถ้าไปแล้วจะได้ ดูอันใหม่ งั้นเดี๋ยวปิดแล้วมาใหม่ดีกว่า รู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่ค่อยมาเลยอะ ค้างจริงด้วย